มาเธอ มื้อนี้ฉันสิแนะนำให้เธอเบิ่ง ฉันสั่งอัน อันผงฟอกสีผมมาเธอ ฉัน Amazing หลายได้หลายแฮง นี่ เธอว่าชุดนี้เท่าใดนี่ ฉันให้เธอเบิ่ง ไฮโดรเจนเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าร้อยกรัมเธอ กับอันนี้ผงฟอกอีกสี่ร้อยกรัม เธอว่าจักบาทนี่ เธอต้องว่ามันร้อยกว่า หกสิบห้าบาทเธอ ฉันได้ราคาโปร ส่งฟรีต่างหากสาว อุ้ย ฉัน Amazing แฮงเธอเบิ่ง เก้าร้อยกรัมเพีย ได้สามปี มันสิมีหลายเปอร์เซ็นต์เลย แต่เขาสิให้มาสิมีสาม หก เก้า สิบสอง นี่เขาให้เก้าเปอร์เซ็นต์มา แล้วเธอเบิ่งผงฟอกเธอ ฉันว่าแต่ถุงน้อยๆเพีย อุ้ย ฉันบ่เคยเห็น เพราะมันถือเราทีเดียวแล้ว ปีนี้ฉันสั่งดีแค่สองกล่องก็ยังบ่ซ้ำนี่เธอ เพีย พี่ ซ้ำนี่แหละ กัดเบิดหัวแถวผมฉันมีสามเส้น มันก็เสียแต่ข้างบน นี่ ที่มันฟอกคันที่ออกเบิดแล้วก็ อันนี้เป็นบางส่วนนี่ มีติดเหลือง แต่ว่าอันนี้เป็นฟิลเตอร์ มันอาจสีขาวกว่าปกตินั่นเอง ขาวกว่าความจริงประมาณสามสี่ระดับนี่ แล้วฉันสิใส่ ฉันสิกะว่าฉันสิฟอกเบิด ฉันสิฟอกเบิดหัวชะโลมนี่ ใส่เบิดถุงเลยวะ อืม คือสิขาวดี ฉันมักขาวๆ เพราะฉันใส่แชมพูม่วง แล้วฉันสิใส่ตัวนี้นำเธอ พันธะเชื่อมแกนผม อันนี้ก็โปรโมชั่นฉันซื้อในแอป Lazada เธอ แต่ว่า TikTok ก็มี แต่ว่าเธอต้องหาร้านที่เขาแถมอันนี้นำเด้อ แต่ส่วนน้อยเขาสิถามแถมแบบขวดน้อยมาจักกรัมเอง จักมิลเองบ่รู้คือกันนี่แหละ อืม ลางร้านเขาสิขายแค่เฉพาะผงสิ เธอก็ไปหาเอา ฉันหาจนว่าเขาสิเลยร้านนี้นี่ เชื่อมพันธะแกนผม อันนี้ขนาดทดลองเธอ ฉันได้กับโบคือกันล่ะนี่ ฉันสิใส่น้ำยาฟอกสีผมพร้อมเธอ ปะ เฮาไปเฮ็ดกันเลย ไปลอง ฉันสิฟอกให้เบิ่งนี่เด้อ ผมฉันก็สิประมาณนี้เธอนี่ ทางเทิงนี่ดำ ขาวแต่นำหมู่นี่ซื่อๆนี่ นี่ ก่อนฟอกก็สิประมาณนี้ไป ลุยกันเลยเธอ ว่ามันสิเลิศบ่ อุ้ย ได้หลายแฮง ถูกใจฉันคัก คุ้ม
เธอเบิ่งฉันเทห่อหนึ่งเลย เธอว่าเวอร์บ่ เพื่อ กะละมัง กะละมังเหล็กใหญ่เลยจ้า เพื่อ เวอร์เกิน เอาแม่นปานนี้แล้วมันขาวๆเหมือนกันนะ ไปจัดไป เดี๋ยวเราสิเทอันเชื่อมแกนผมใส่น้ำเด้อจ้ะนี่ อันนี้แค่นี้ก่อน สำหรับสีผมของเฮา ฟอกมาแล้วก็สิได้สีประมาณนี้จ้ะ ผมฉันขาดเปะ ผมฉันขาด ผมเป็นบุญเลยเธอนี่ เอ้ ขาดบักหลายเลย แต่ก็บ่ได้สีเด้อจ้ะ จ้า เป็นหยังลูกครับ แม่ถ่ายคลิปอยู่ ครับ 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 เดี๋ยว ครับ โอ้ย ผมฉันฟอก โอ้ย ลูกก็ได้ ครับ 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 โอ้ย แล้วแม่ถ่ายคลิปก่อนหนู ครับ ครับ โอ้ย ผมฉันนี่มันฟอกสามรอบแล้วจ้ะนี่ สำหรับฉันซื้อมาหลายยี่ห้อ แต่ว่ายี่ห้อนี้คุ้มสุดกับปริมาณกับราคาแบบว่าถูกที่สุดแล้วก็ได้หลายเนี่ย ว่าอยากได้ก็ไปหาซื้อเอา แนะนำยี่ห้อนี้เด้อจ้ะ อืม เดี๋ยวได้ประมาณนี้แหละนี่ ข้อยก็สิอาบน้ำแล้วมาอัดมาถ่ายอยู่ห้องน้ำนี่ สิอาบน้ำลองสระแชมพูมันสิติดบ่ว่าผมข้อยขาด ดึงสิก็ขาดแล้วนี่ขาด นี่ ทางในก็ขาด ผมเป็นวุ้น ผมขาด แต่ก็ เออ ครับผม นี่ สิได้ประมาณนี้แหละเด้อจ้า ข้อยสิหาอาบน้ำก่อน ลูกก็แซวคัก